จม โอ้ ไซส์บ่ใหญ่เลย เอ้า ครับ singkhon channel ครับ มาลองเบ็ดใหม่พี่น้อง เบ็ดนี่เพิ่งเฮ็ดครับ มื้อนี้ได้เหยื่อฮวก เหยื่อฮวกคือเก่าครับพี่น้อง ไปขอลุงเพิ่นครับ ลุงเบียร์ ขอบคุณลุงเบียร์ครับ มักใส่เบ็ดเพิ่นก็มาหาเลยเพิ่นบอก แล้วก็มีกบน้อยนำพี่น้อง ใครอยากได้เด้อ ติดต่อผมได้เลยครับ หลายครับ ราคาเป็นกันเองครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เอา เว้าหลาย ฝนกำลังมาครับ ตอนนี้ 4 โมง 5 โมงครับ เบิ่งบรรยากาศหมายของปีเลยครับ น้ำหลายหลายตอนมื้อนี้ ฝนมา 2-3 อาทิตย์ก่อนครับ มีฮวกครับมื้อนี้ โดยลุงเบียร์ครับ ไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นบ่เอาเงินอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ มันๆครับ เพิ่นบอกว่ามันๆ เอา ลุยครับ เบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับ สิมีโตปันพี่ปันน้องเบิ่งบ่มื้อนี้ เอา ลองเบิ่ง กันตามฮวกพี่น้องคือเก่าครับ เกาะกกหางมันครับ ลอยนะครับ นี่ประมาณนี้พี่น้อง ลุยครับ ใส่มาหลายหลังเลยพี่น้อง ฮวกก็ยังเหลืออยู่ครับ สดๆ เลยครับ เอา ลุยต่อครับ ขอบคุณลุงเบียร์ครับ เอื้อเฟื้อลูกฮวกมื้อนี้ คักอยู่ครับมื้อนี้ ครับ ใกล้บ้านครับ ปักหลังสุดท้ายเลยพี่น้อง มื้อแลงมายามครับ ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง โอ้ กำลังลงเลยครับเม็ด ไปก่อนครับ มื้อแลงมืดซุ่มๆ เดี๋ยวมายามครับ เบิ่งว่าสิมีโตบ่ ใกล้บ้านครับมื้อนี้ เอา บางคนมองข้ามเด้ครับพี่น้อง โอเคครับ เจอกันมื้อแลง ทุ่ม 1 แล้วพี่น้อง ไป ยามเบ็ดเบิ่งครับ ฝนลงเม็ดไหม โอ้ ไปปล่อยนี่แหละครับ แค่ยามไปแล้วครับ บ่ถืกเลย เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง สิเห็นโตบ่ ไป บ่รอด เห็นอยู่ตัวนี่ น้อยก็น้อยแฮง จะเก็บครับ ตัวแรก ยามเบ็ดครับ ตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง บ่ได้มายามเลย ฝนตกแฮง หลอนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งครับ บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้อง สิได้เห็นโตบ่ ไปครับ โอ้ หลังกินอยู่ พันเบิดเลย โอ้ หลุด เอ๊ะ ฝนเมื่อคืนบ่ได้มา ฝนมันแฮง ครับ ไปต่อ บ่รอด โอ้ บ่รอด เหยื่อยังคือเก่าอยู่ โอ้ มีตัวครับ โอ้ย แท้ครับ ปลาดุกครับ โอ้ มืดเลยพี่น้อง เช้าพี่น้อง ของแท้อยู่ครับ เหยื่อฮวก เอ้ย เดินครับ ใส่สวยครับ เก็บพี่น้อง นี่ นี่ก็สองแต้ม สามแต้ม ปลาดุก ปลาเสื่อม ปลาบ่ค่อยกินพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เก็บครับ ถึกหลังนี้ครับ โอ้ ใส่บ่ใหญ่เลย เอา ใส่ป่นครับ อย่าเจ็บครับ มีโตบ่พี่น้อง โอ้ย มีอยู่พี่น้องตัวนี้ โอ้ ปลาเสื่อมน้อยครับ น้อยแหละ ใส่สวยครับ สรุปผลงานเช้าพี่น้อง นี่เบ็ดกันเลย ปลาได้พอป่นนะครับ ปลากระจนสอง ปลาดุกหนึ่ง ปลาเสื่อมสองครับ เมื่อคืนอีกตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง แจ่มอยู่ครับ เหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวก เอาไว้แค่นี้ครับ